คือต้นแรกที่เริ่มปลูกเขาก็หัวเราะเลยว่าปลูกต้นอะไรนะหมักเม่าเขาหัวเราะมันเป็นพืชในป่าไม่มีใครสนใจ ใครมาปลูกที่บ้านในป่าเยอะแยะมาก่อน แต่เราเห็นว่ามันเป็นหมักเม่า เขาบอกกินแล้วสายตาดี และการทำทั้งหมดนั้นเริ่มต้นจากคนเดียวตั้งแต่ปลูก เสียบยอดปลูกดูแลใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็ได้ใส่ธรรมชาติหมดนะ ขึ้นเก็บเองตัดเองมาปั่นเองจะกลายเป็นไวน์ทำกันสองคน ด้วยฝีมือจริงๆ ลูกชายเลยตั้งชื่อว่าวิดดอมภูมิปัญญา
สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ระนอง ได้คัดเลือก บริษัท เต็มสิบ พลัส จำกัด ผู้ประกอบอุตสาหกรรมสุราแช่ขนาดเล็ก ให้เป็น 1 ชุมชน 1 สรรพสามิตแชมเปี้ยน บริษัท เต็มสิบ พลัส จำกัด มีจุดเริ่มต้นมาจากครูปัญญา วงศ์เอกบุตร ข้าราชการครูบำนาญ ที่ใช้ความรู้และประสบการณ์ที่สะสมมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ด้วยความเชื่อที่ว่าเราจะผลิตสุราแช่ผลไม้จากวัตถุดิบชั้นดี ด้วยสายพันธุ์พื้นเมืองจังหวัดระนอง ดำเนินธุรกิจภายใต้แบรนด์ Wisdom Winery ผลิตสุราแช่ผลไม้ โดยใช้มะเม่าที่พบบริเวณป่าหลังบ้านครูปัญญา และได้คัดเลือกสายพันธุ์มะเม่าที่มีผลสุกสีดำทั้งช่อ รสหวานอมเปรี้ยวและฝาดเล็กน้อย จนได้สายพันธุ์พิเศษที่ตั้งชื่อว่าพันธุ์ไข่มุกดำ มะเม่า มีคุณประโยชน์มากมาย เริ่มแรกผลิตเป็นน้ำมะเม่าเพื่อให้มารดาที่มีปัญหาด้านสายตาได้บริโภค และพบว่าอาการดีขึ้น จึงต่อยอดนำมะเม่าพันธุ์ไข่มุกดำมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตสุราแช่ผลไม้ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งคุณภาพ รสชาติ และคุณค่าเชิงสุขภาพ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ระนอง ได้ให้คำแนะนำในกระบวนการผลิตให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพสามิต ทั้งเรื่องภาชนะบรรจุสุรา ฉลากติดภาชนะบรรจุสุรา โดยการออกแบบภาชนะบรรจุ มีความสวยงามและสะท้อนอัตลักษณ์ของแบรนด์ โดยชื่อ Wisdom สื่อถึงภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดผ่านกระบวนการผลิต ส่วนขวดบรรจุถูกออกแบบให้เป็นสีดำสนิท สะท้อนถึงวัตถุดิบหลัก คือ มะเม่าพันธุ์ไข่มุกดำ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในกระบวนการผลิตสุราแช่ผลไม้เดิมที กากที่เป็นเนื้อและเมล็ดจากขั้นตอนการปั่นผลมะเม่าเพื่อแยกน้ำ มักถูกทิ้งเป็นของเสีย หรือใช้ในการบำรุงดินเท่านั้น เจ้าหน้าที่สรรพสามิตเล็งเห็นการเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบเหลือใช้ จึงได้แนะนำให้นำกากมะเม่ามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูป นำไปสู่การผลิตแยมจากมะเม่า ผลิตภัณฑ์จากวัตถุดิบที่เคยถูกมองข้าม อีกทั้งในขั้นตอนการหมักสุรา ยังมีของเหลือจากกระบวนการที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์เป็นปุ๋ยสำหรับบำรุงต้นไม้ นอกจากนี้ยังได้นำระบบโซลาร์เซลล์มาใช้เป็นพลังงานหมุนเวียน โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์แทนพลังงานไฟฟ้า ในการจ่ายไฟการเดินระบบปั๊มน้ำสปริงเกอร์ที่ติดตั้งบนหลังคาโรงอุตสาหกรรม เพื่อฉีดพ่นน้ำรักษาอุณหภูมิความเย็นในพื้นที่เก็บรักษาไวน์ ช่วยลดการใช้พลังงานจากเครื่องปรับอากาศ พื้นที่ภายในสวนเป็นศูนย์เรียนรู้การจัดพื้นที่อย่างเหมาะสม ที่มีหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนที่สนใจเข้ามาดูงาน ในส่วนของโรงอุตสาหกรรมที่ใช้ผลิตสุราแช่ ตั้งอยู่ในทำเลและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีพื้นที่เพียงพอที่จะผลิตสุราโดยไม่ก่อให้เกิดอันตราย เหตุเดือดร้อนรำคาญ หรือความเสียหายต่อบุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น นอกจากนี้ยังมีการเพาะชำต้นมะเม่า แล้วแจกจ่ายให้ชาวบ้านในชุมชนนำไปปลูก เจ้าหน้าที่สรรพสามิตจึงได้แนะนำให้รับซื้อผลผลิตจากชาวบ้าน เพื่อรองรับการผลิตที่เพิ่มขึ้นและเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ระนอง ได้ให้การกำกับดูแลและให้คำแนะนำด้านการจัดทำบัญชีประจำวัน รวมถึงการจัดทำงบประจำเดือนให้เป็นไปอย่างถูกต้องและครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพสามิต นอกจากนี้ยังให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตรวจสอบแสตมป์ผ่านแอปพลิเคชัน ตรวจสอบแสตมป์เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามระบบ และเพื่อการขยายฐานการผลิตอย่างยั่งยืน สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ระนอง ยังได้ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยให้คำปรึกษาในการจัดทำโครงการขอสินเชื่อ พร้อมแนะนำช่องทางการยื่นขอสินเชื่อ ผ่านธนาคารภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง เพื่อเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจและเสริมสร้างความมั่นคงแก่ผู้ประกอบการในระยะยาว บริษัท เต็มสิบ พลัส จำกัด เราจะผลิตสุราแช่ผลไม้จากวัตถุดิบชั้นดี ด้วยสายพันธุ์พื้นเมืองจังหวัดระนอง